สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราสิมากินส้มบักยมเนาะ ตำบักยม สบายดีพี่น้องนะ โอ้ย สบายดีพี่น้องได้ไหม สบายดีพี่น้องแน่
โอ้ย อะไร
<laughs> โอ้ย บ่มีมารยาทก็ดอกบาดนี้ ตำบักยมพี่น้องเด้บักยมเฮาก็ สิมาเฮ็ดตำบักยมกินตอนแลงซ้ำบาดนี้โอ้ย
กินได้ดังเลย
อ้าวเว้าบ่สุภาพแล้วโอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย คำใดบ่สุภาพก็ ใส่พริกจักลูกนี่ จักหมากนี่ ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยบาดนี้ แม่นบ่น้อบาดนี้ กินนำได้อยู่บ่
เทียบให้นะ
แจ๊
เอาหน้า เอามุก
จักยิ้มพี่สังผู้นี้ก็ได้ สบายดีพี่น้องนะ แหน่ย้านกล้องพี่น้องเอ้ยย้านกล้อง <laughs> ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย กินได้อยู่บ่อันนี้เผ็ดแล้วฮะ ยมลงไปมีน้ำตาลอยู่บ่นี่
บ่
โอ้ยบ่มีน้ำตาลเนาะปลาแดกมีบ่ <laughs> ภาษาบ้านเราปลาแดกเนาะ ทางฝั่งไทยเพิ่นฮ้องปลาร้าเนาะ เอาปลาร้าซะสุภาพแหน่ <laughs> บอกปลาแดกไปสุภาพปานใดเด้อเนาะ <laughs> โอ้สบายดีพี่น้องนี่
บายดี
อ้าวสบายดีคือพินมาทางนี้ติ
อืม
<laughs> ยังบ่ลืมกล้องเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นยังบ่ทันลืมปานใด คือเอาลงเทื่อละหมาก คือบ่เอาลงเบิดเลย
มันก็บ่แรกเลย
เออ สิตำหลายแท้ว่าย้านกินบ่เบิดเดะ
เบิดเลย
นุ้ย นุ้ย กินนำอยู่บ่
กิน
เด้อตำหลายโลดจ้ะ
ไอ้นั้นถ้าอยากได้เพลงนะพี่นางเลยนะ
เพลงหยัง
เพลงกันละฟังมันนะ เพลงลายเพลงเติบ
นี่หม้องพ่อเคยนอนเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่อยู่นำแล้ว <coughs> หม้องเพิ่นเคยนอนแต่เก่าเนาะ
โอ้แต่มาโสนะ เป็นกินให้นะ มันยุ่ง
อืม แล้วจะว่าเนี่ย เฮ็ดไปจังซั่น กันเรียนตั้งใจนะ
กดเข้าไปติดตามได้ไหม บ่ได้เข้าไปติดตามบ่
เอาก็
บ่
บอกก็ได้
<laughs> เจอโทรศัพท์เจ้าน่ะ
เขาไม่ติดตาม
<laughs> สิกดติดตามให้นี่ <laughs> กดติด กดติดตามเอง เห็นบ่ กดติดตามให้นี่แม่ซั่นน่ะ
อืออือ
สิได้กินง่ายอยู่บ่พี่น้องตำบักยมก็ สบายดีพี่น้องแน่ นางเอกช่องเฮานี่ สบายดีพี่น้องได้ไหม โอ้ยบ่มีมารยาทจักดีเนาะบาดนี้ ยังอายกล้องอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่ ไปแม่
หือ
ไปแม่
ไปไส
ไปมั่วเบิด
เอา บ่ว่า
ชื่อไป
เราเราถอกเราถอกไว้แบบนี้
ไปหาเบิ่งอยู่ในพุ่น
ไปนัวตัวบ้านเขา
ผงชูรสพี่น้องเอ้ยผงชูรส ใส่ปลาร้าเด้ น้ำปลาร้าโอ้
เยอะๆแหละ
มันจะว่า
ห่วยอะไรหู
สะอาดปลอดภัยเนาะสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้อปานใดเนาะเพราะว่า น้ำปลาร้าบ้านเรานี่ <laughs> นี่ผงชูรสเนาะเราสิบ่ให้เบิ่งเนาะ ปาดเลย
ใช่บ่ได้บัด
อยากได้พี่น้องไอ้บ้านแต่คนตำยังบ่แล้วอยู่ ว่าสิกินโซ่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แซ่บๆดอกพี่น้อง มื้อนี้เราเปลี่ยนเป็นส้มบักยมเนาะมื้อนี้ ว่ากินส้มบักม่วงหลายมื้อเลยเปลี่ยนส้มกิน
คนคนเท่เท่
นัวนี่ผงชูรสเน้นๆโลดพี่น้องเอ้ย ผงชูรสเน้นๆเลย <laughs>
โอ้ไอ้นั่นก็
แซ่บๆโลดพี่น้องเอ้ย ส้มบักยมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันเนาะ เด้คนตำกะ มาซิมเนาะ บ่มีน้ำตาลเนาะ
มันเข้มเด้
อื้อหือ นัวนัก
พอบ่
ได้แล้วได้แล้ว อื้อหือแซ่บแซ่บ
ฮะ
เผ็ดเลยตักเลย อย่าระแวงตักโลด กินอยู่ในอัดคลิปก่อน อยู่นอกคนสิเห็น
บ่สั่งกว่า
เออ
อ่ะที่น่ะเขาบอกกินนี่เสียน
โอ้เขาตก
เอากระตุกใส่หน่อย
นี่นอกกูไป
เออนอกก็นอก
ฮ้อนนะ
เอาไปนอกพูนอกผู้บ่นอก โจมไปสิอันไป เนาะ มามาพี่น้องบัดนี้ <coughs> ตำบักยมบ่มีผักเนาะ เอากินกินกินก่อนเลย อ่าลงมือลงมือพี่น้องบัดนี้ คำใหญ่ๆนี่ติ นิ้นมาจับก้อนนี่นิ <laughs> พุ่นไปนั่งข้างนั้นพุ่นตัวให้มันเห็นกันจับแบบกันเฮ็ดนี่เด้อจับข้างนี้อย่าให้มันบังกล้องจับแบบกันเฮ็ดนี่นะจับแบบนี้
เอาก่อน
สบายดีพี่น้องสบายดียังเป็นทางการเนาะบัดใกล้ๆรถพี่น้อง
อะไรจะมา
ใกล้ๆรถพี่น้องเอาว่าใกล้ๆจับลงมานิ่มไปก็บ่เข้าใจอ่ะใกล้ๆรถพี่น้องเนาะกินส้มบักยมเนาะบัดนี้บักม่วงว่ามันลายมือแล้วว่ากินไหม
น้องห้องจะไม่หลัง
เห็นบ่กูคนแล้ว
ยังเห็นกันเลย
ใกล้รถพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆรถในถ้วยแซ่บๆบ่ได้กินโดนแล้วเนาะตำบักยม
อยากเกลือ
เราบ่กินดอก
มาพริกด้วย
กินส้มเยอะปอนปอนกินส้มเยอะ
เดี๋ยวเขาจะเอาข้าวกินกับนั่นเนาะแบบเฮ็ดตลกนี่เฮ็ดอีกคนเฮ็ดอีกคนหัวเอาข้าวมากินกับนะพี่น้องให้มันทำมา
หอมหอม
มามาพี่น้อง
ผักเผ็ด
เอาข้าวมากินกับได้ไหมแต่มันยมเนี่ยมาใกล้มาพี่น้องมาเข้ามากินได้ไหมใกล้ๆรถพี่น้องเจ้าหน้าที่นี่นี่เจ้าหน้าที่แหละ
จักบ่จัก
พอละ